ชัยเล็กชอโชคเจริญเก้าแปดฟาร์ม คู่ชกคู่ต่อกรมุมน้ำเงิน เพชรตั้งใจ บาสทุ่งเขาหลวง มาดูประวัติ พอสังเขปกันนิดหนึ่งครับมวยคู่นี้ มุมแดงโชคชัยเล็กชอโชคเจริญเก้าแปดฟาร์ม มีชื่อจริงว่าเด็กชายพาสุขโพสี อายุสิบสองปี อยู่บ้านเลขที่สามสิบเก้าหมู่หก บ้านโคกศรีตำบลกุมเบ้าอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ชกมาแล้วยี่สิบสองครั้ง ชนะสิบหก แพ้หก หัวหน้าคณะก็คือป๋านุชอโชคเจริญเก้าแปดฟาร์ม ว่าที่ท่านสจเขตอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ขอให้โชคดีครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับเพชรตั้งใจบ้านทุ่งเขาหลวง ธนพลพลอยขุนทศ สิบสามปี อยู่ที่ตำบลวังตะเข้ อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิ ชกมาแล้วยี่สิบครั้ง ชนะสิบสองแพ้แปด หัวหน้าคณะก็คือบ้านทุ่งเขาหลวงเสียบ้านทุ่งเขาหลวงนั่นเอง สามฟอร์มหลังก็มีชนะทางด้านของ เพชรสามิตรฟาร์มอาสามิตรยิมที่ร้อยเอ็ด และชนะทางด้านบิ๊กไมค์ สันติสุรินทร์ที่โคราช และก็แพ้เด่นรวมพลังชัย รถถังเล็ก สิทธิ์สมิงดำ มียอดพระแก้งที่ฝ่ายน้ำมันครับ เสียนโป่งเชิญทางนี้ใหม่รางวัลที่หนึ่ง หมด ยกที่หนึ่งครับ หลังจากมวยคนนี้ต่อยเสร็จ สมิงเดชเด่นรวมพลังชัยกับรถถังสิทธิ์สมิงดำลงตัวเอกที่หนึ่งหมื่นหกพันบาท หลังจากนั้นขอให้เป็นหน้าที่อีกคู่หนึ่ง เขียวนาโนสิทธิ์ทอกับเพชรแสนแสบ ทีมงาน สิทธิ์ สอทอหวายครับเตรียมตัวไว้เลยครับ สมิงเดชก็เสร็จรถถังต่อยเสร็จเป็นหน้าที่ของท่านครับเขียวนาโนสิทธิ์ทอ เพชรแสนแสบสิทธิ์สอทอหวายครับ พี่เลี้ยงออกครับโอ้โห แม่ พอมวยแฟนมวยนี่ มันเพราะว่าเคยใช้บริการกันมา นี่ ยังไงยังไงต้อง วันนี้กับวันนั้นเนี่ยเหมือนหรือไม่เหมือนกันเดียวโห ยกที่สองครับ หมดยกที่สองครับ เดินทางมาถึงครึ่งทางยกที่สามแล้วครับมวยคู่นี้ ใครคือแชมป์ตัวจริงพร้อมเงินสด เก้าหมื่น บาทครับ มุมแดงโชคชัยเล็กน้ำเงินเพชรตั้งใจ ยกที่สามครับ หมดยกที่สามครับ โอ้โห มวยถูกคู่คนดูถูกตาแล้ววันนี้ ได้อรรถรสได้เสียวได้ลุ้นได้เฮ หลังจากวันนี้ต่อยเสร็จ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท สมิงเดชกับรถถัง รอสวนทางไว้เลย ฝากประชาสัมพันธ์ครับจากด้านของเขียวนาโนกับเพชรแสนซ้อครับ เดินทางมาถึงยกที่สี่แล้ว หมดยกที่สี่โอ้โห เล็กกันทละหามาได้จากไหนครับหามาได้ยังไงนี่ ขอเสียงปรบมือดังให้กับเล็กกันทละด้วยนะครับ โอ้โห แต่ละคู่ขึ้นมาทำให้บรรดาแฟนมวยประเภทโรคหัวใจเบาหวานนี่ทางมาถึงยกสุดท้าย ยกที่ห้าแล้วครับ มุมแดงนี่ โชคชัยเล็ก ชอโชคเจริญเก้าแปดฟาร์ม น้ำเงินก็คือ เพชรตั้งใจ บ้านทุ่งเขาลูกครับ ยกสุดท้ายยกที่ห้า หมดยกสุดท้ายครับ โอกาสนี้ กราบเรียนเชิญนายสนามมวยขบวนกฤษณะจันเพชร คาดเข็มขัดให้กับแชมป์ของชมรมมวยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ท่านอาจารย์ชัดชัยศรีสรกุล ให้แดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้า กรรมการท่านที่สองท่านอาจารย์สมลี พีจำรัด ให้แดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้า กรรมการท่านที่สามท่านอาจารย์สมัครสุทธิสาร ให้แดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้า ผลการแข่งขันน้ำเงินครับเป็นฝ่ายชนะและก็แชมป์ ชมรมมวยจังหวัดกาฬสินธุ์ รุ่นพิกัดน้ำหนัก ยี่สิบหกจุดห้า กิโลกรัม